สวัสดีครับจากการลุกรานยูเครนของรัสเซียสภาพกองทัพอากาศของรัสเซียเรียกว่าพูดไม่ออกเมื่อเครื่องบินรบของรัสเซียไม่สามารถใช้งานได้แบบเต็มที่เนื่องจากถูกจัดการจากระบบป้องกันของยูเครนเรื่องนี้หลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมรัสเซียไม่สามารถจัดการระบบป้องกันของยูเครนได้พูดตรงๆก็คือถ้าให้เครื่องบินของตะวันตกบินไปยูเครนก็ถูกจัดการเหมือนกันแต่ว่าเปอร์เซ็นต์รอดของเครื่องบินตะวันตกจะมีมากกว่าของรัสเซียจากระบบเตือนขีปนาวุธและระบบป้องกันตัวรัสเซียก็น่าจะมีระบบนี้เหมือนกันแต่ว่าระบบของรัสเซียอาจจะล้าสมัยไปอีกอย่างเครื่องบินของตะวันตกมีระบบปราบปรามระบบป้องกันภาคพื้นอาจตามจัดการได้อาจเสียเครื่องบินไปบ้างแต่ว่าระบบป้องกันก็หมดไปเหมือนกันหลังจากนั้นเครื่องบินของตะวันตกจะครองน่านฟ้าได้เลือกโจมตีได้ตามสบายรัสเซียก็หวังทำแบบนั้นแต่รัสเซียไม่มีระบบปราบปรามระบบป้องกันภาคพื้นซึ่งต้องมีขีปนาวุธแสวงขึ้นเวด้ามียุทธวิธีมันยากไปกับรัสเซียสภาพเลยออกมาอย่างที่เราเห็นในตอนนี้เสียชื่อเครื่องบินของรัสเซียไปมากเพิ่งมารู้ความจริงก็คราวนี้ลูกค้าต่างประเทศระงับการซื้อเครื่องบินรบของรัสเซียมีบางคนยกเลิกคำสั่งซื้อไปเลยแต่ว่าคนที่จ่ายเงินไปแล้วก็จำเป็นต้องรับอย่างsu 30ของเมียนมาอันนี้เป็นต้นยกเว้นอิหร่านที่อยากได้su 35เพราะว่าไม่มีทางเลือกมากนักตอนนี้เครื่องบินรบของรัสเซียมีเพียงsu 57เท่านั้นที่พอจะเอามาอวดอ้างได้ในยูเครนรัสเซียไม่กล้าส่งsu 57เข้าไปเพราะมันมีผลกับการทำตลาดด้วยรัสเซียไม่กล้าเสี่ยงตามทฤษฎีแล้วsu 57บินเข้ายูเครนได้ตามสบายเพราะว่าเป็นเครื่องบินสเตลท์เรดาร์ตรวจไม่พบแต่ว่าในทางปฏิบัติรัสเซียไม่แน่ใจว่าsu 57เป็นเครื่องบินสเตลท์มากแค่ไหนหรือว่าเป็นเครื่องบินสเตลท์จริงหรือไม่กองเชียร์รัสเซียสร้างข่าวว่าsu 57บินไปโจมตียูเครนเป็นประจำส่วนกองทัพของรัสเซียไม่กล้าเสี่ยงเพราะถ้าsu 57พลาดขึ้นมามีภาพออกมาแบบชัดเจนแน่นอนหลายคนคิดถึงsu 75 เช็คเมตตอนนี้กำลังเช็คเงินในกระเป๋าอยู่ไม่มีงบสร้างไม่มีใครมาร่วมลงทุนยิ่งสภาพรัสเซียในยูเครนเป็นแบบนี้ไม่มีใครกล้าไปลงทุนสร้างเครื่องบินรบกับรัสเซียแน่ แต่su 57ก็ยังรักษาเนื้อรักษาตัวบินแต่อยู่ในเขตตัวเองไกลๆห้ามเข้าไปใกล้ชายแดนของยูเครนเด็ดขาดจนมาถึงงานแอร์โชว์รัสเซียก็เอาsu 57ไปบินแสดงก็บินไปแบบเขินๆคำถามตามมามากมายว่าถ้าsu 57เก่งจริงทำไมไม่บินไปโจมตียูเครนเป็นตาบาปของsu 57ตอบคำถามไม่ได้ก็ไม่ต้องตอบรัสเซียพยายามขายsu 57ให้กับอินเดียเมื่ออินเดียก็มอง f 35 อยู่เหมือนกันอินเดียต้องการเครื่องบินขับไล่ที่มีอยู่มันไม่พอ ความจริงอินเดียก็เคยร่วมโครงการ SU-57 แต่ว่าอินเดียถอนตัว เพราะว่าใช้งบสูงมาก และไม่เชื่อมั่นว่า SU-57 จะเป็นเครื่องบินสเตลท์ได้ พออินเดียถอนตัว รัสเซียก็มีปัญหาในการสร้าง SU-57 มีปัญหาเรื่องเงินทุนทำให้รัสเซียผลิต SU-57 ได้น้อย คราวนี้รัสเซียเสนอ SU-57 ให้กับอินเดียอีกครั้ง ก็คือต้องการขาย ถามว่าร้อนเงินไหมก็ประมาณหนึ่ง จะได้มีเงินทุนไปสร้าง SU-57 ต่อ ผู้ผลิตก็จะเป็นแบบนี้ จะหวังกำไรจากการขายเพื่อไปสร้างเครื่องบินของตัวเอง เอากำไรจากลำหนึ่งไปสร้างอีกลำ เหมือนรัสเซียเอา SU-57 ไปเร่ขาย อินเดียไม่แน่ว่าจะเอา SU-57 ไหม เพราะว่าเคยถอนตัวออกจากโครงการมาแล้ว แต่ก็มีข่าวให้รัสเซียดีใจเมื่อแอลจีเรียส่งนักบินไปฝึกบิน SU-57 ในรัสเซีย หมายถึงแอลจีเรียซื้อแบบแน่ๆ และจะเป็นประเทศแรกที่ซื้อ SU-57 คำถามคือแอลจีเรียจำเป็นต้องซื้อ SU-57 ไหม คำตอบก็คือจำเป็น เพราะว่าโมร็อกโกซึ่งเป็นเพื่อนบ้านอัปเกรด F16 ไปเป็น F16 Viper แอลจีเรียมี su 30 เครื่องบินโจมตีมิก 29 ก็ไม่น่าจะสู้ F16 ได้ su 24 ก็เป็นเครื่องบินโจมตีมันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าจะไปซื้อ su 35 ก็ดูสภาพ su 35 ในยูเครนก็กัดฟันซื้อ SU-57 ไปเลย เพราะว่ามีทางเลือกเท่านั้นในตอนนี้ ไม่มีรายงานว่าแอลจีเรียซื้อ SU-57 กี่ลำ แต่ว่าซื้อแบบแน่ๆ ไม่ทราบว่าแอลจีเรียรู้ไหมว่า SU-57 ที่จะได้รับเป็นรุ่นส่งออก หรือว่า SU-57E ลดสเปคแต่ราคาไม่ลด แต่ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของรัสเซียในการขาย SU-57 ได้สักที ขายให้กับแอลจีเรียได้ หลังจากไม่ยอมส่ง SU-57 ไปยูเครนให้มันเสียประวัติการรบ ถามว่าพันธมิตรของรัสเซียเยอะแยะ ไม่มีใครอยากได้ SU-57 เลยหรือ ซื้อเครื่องบินเขาดูที่คุณภาพ ไม่ได้ดูที่ของแถม พันธมิตรของรัสเซียก็มีตา ก็พิจารณาเยอะเหมือนกันนะครับ